สาวน้อยรีบวิ่งออกจากห้องน้ำผลก็คือเมื่อเธอเดินผ่านผู้ชายโดยไม่มองเขา เขารู้สึกอับอายจนโกรธทันที เขาเดินเข้าไปตั้งใจจะสอนบทเรียนเธอสักหน่อย เธอรู้สึกกลัว ทนไม่ไหวจึงตัดสินใจขัดขืน เขาข่มขู่เธอว่าถ้ายังกล้าขยับจะฆ่าเธอ เธอรู้สึกกลัวจึงรีบเชื่อฟัง สุดท้ายเธอก็ต้องมองเขาลากเธอไป เมื่อเดินผ่านห้องเต้น เธอใช้สายตาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ น่าเสียดายที่คนในนั้นไม่สนใจเธอเลย ในช่วงเวลานี้สาวน้อยรู้สึกสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ เธอยังฝึกเต้นกับครูในห้องเต้น แต่กลางคันกระเพาะปัสสาวะของเธอกำลังจะระเบิด ดังนั้นเธอจึงต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ แต่เพราะไม่มองผู้ชาย กลับถูกเขาด่าด้วยเสียงดัง ตอนนั้นเธอรู้สึกงงงวย แต่เธอเป็นคนใจดีจึงไม่คิดมาก แม้กระทั่งเมื่อเขาขอให้เธอให้ยืมเงินโทรศัพท์ เธอยังใจดีให้เขาหนึ่งร้อยเซน ผลที่เธอไม่คาดคิดคือ ความใจดีของเธอกลับถูกตอบแทนด้วยการปฏิบัติแบบนี้จากผู้ชาย ในใจเธอรู้สึกทั้งโกรธและกลัวในทันที แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากออกไป เขายังมีแผนการกับรถของเธอ เพราะกลัวว่าเขาจะทำเรื่องร้ายแรงกับเธอ เธอจึงต้องยอมจำนนส่งกุญแจให้เขา สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกขำคือ ผู้ชายคนนี้กลับไม่รู้จักขับรถ แต่เขาก็ยังอยากรักษาหน้าตา ยืนยันว่าเมื่อก่อนเขา เคยขับรถซุปเปอร์คาร์ระดับหรูที่โรงงานทำขึ้นมาเพื่อเขา รถขยะพวกนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อน อย่าพูดถึงการขับเลย แม้แต่จะนั่งขึ้นไปก็ยังรู้สึกอาย เห็นท่าทางโอ้อวดของเขา สาวน้อยกลับรู้สึกว่ามันน่ารักขึ้นมา ดังนั้นจากนั้นเธอก็รู้สึกกลัวเขาน้อยลงมาก เธอรู้สึกว่าแม้เขาจะดูน่ากลัว แต่พฤติกรรมของเขากลับเหมือนเด็กที่ยังไม่โต ที่น่าขำยิ่งกว่าคือ หลังจากพูดจบเขาก็สั่งให้เธอขับรถ ยังตั้งใจใช้เสียงที่น่ากลัวเตือนเธอว่าอย่าทำเรื่องตลก ถ้าไม่อย่างนั้นจะทำให้เธออยู่ไม่เป็นสุข แต่ตอนนี้เธอเริ่มรู้แล้ว ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วแค่เป็นคนที่แกล้งทำ แต่เธอก็ไม่ได้เปิดเผยเขา และยังทำตามคำสั่งของเขาอย่างดี เห็นว่าเธอร่วมมือดีแบบนี้ สุดท้ายเขาก็ไม่แสดงท่าทีดุร้ายอีกต่อไป นอกจากนี้เขายังขอโทษเธออย่างจริงใจและจริงใจ เกี่ยวกับพฤติกรรมหยาบคายเมื่อกี้ จากคำพูดของเขาเธอจึงรู้ว่า จริงๆแล้ววันนี้เขาเพิ่งออกจากคุก เหตุผลที่เมื่อกี้เขาขอให้เธอให้ยืมเงิน จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะโทรกลับบ้าน แต่พ่อแม่กลับไม่สนใจว่าเขาออกจากคุก ยังบอกเขาว่าอย่ากลับบ้านอีกเลย เขารู้สึกทั้งทุกข์ใจและเศร้าในทันที จึงทำให้เขาเผลอทำตัวไม่ดีต่อเธอในช่วงนั้น เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากชายหนุ่ม ในใจของสาวน้อยไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกสงสารเขาขึ้นมา รู้สึกว่าเขานั้นดูน่าสงสารจริงๆ สุดท้ายสาวใจดีไม่เพียงแต่จะอยู่กับเขาไปที่ห้องโบลิ่งเพื่อระบายความรู้สึกในใจ ยังเอาใจเขาโดยการถ่ายรูปด้วยกันมากมาย รอจนถึงตอนเย็น เธอจงใจชวนเขาไปทานอาหารที่ร้านอาหาร หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่ร้านกาแฟเพื่อดื่มกาแฟด้วยกัน ไม่รู้ตัวว่าเวลาผ่านไปจนถึงรุ่งเช้า เพื่อไม่ให้ชายหนุ่มต้องนอนข้างนอก เธอจึงพาเขาไปที่โรงแรมเพื่อจองห้องพัก รอจนกว่าจะเข้าไปในห้อง เขากลับรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจในทันที เห็นท่าทางเขาที่ดูเขินอาย แม้ว่าเธอจะไม่แสดงสีหน้าออกมา แต่ในใจเธอกลับหัวเราะออกมาแล้ว อาจจะรู้สึกได้ว่า ความเหงาที่อยู่ในตัวเขาและตัวเธอเอง หรืออาจจะเผลอใจไปแล้ว ชายหนุ่มที่แตกต่างคนนี้ เธอตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ในคืนนี้ เผชิญหน้ากับมื้ออาหารที่ยั่วยวนเช่นนี้ ชายหนุ่มแสดงท่าทางเขินอายอย่างมาก เขาค่อยๆย่องไปนอนที่ขอบเตียง เหมือนกับว่าเธอเป็นสัตว์ร้ายเลยทีเดียว เห็นท่าทางขี้ขลาดของเขา เธอรู้สึกโกรธในใจชั่วขณะ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็มีความเห็นอกเห็นใจเขามากขึ้น ดังนั้นเธอจึงยื่นมือไปจับมือเขา แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่ทำอะไรกับเธอ เขาแค่ย่อร่างเข้าไปในอ้อมแขนของเธอเหมือนเด็กน้อย ในช่วงเวลานี้ความปรารถนาของเธอที่จะปกป้องเขาเพิ่มขึ้นอย่างเข้มข้นในทันใด ในที่สุดทั้งสองก็หลับไปอย่างสงบสุข